สวัสดีครับ ประเทศไทยเป็นอีกหนึ่งจุดหมายปลายทางยอดนิยม ที่คู่รักทั่วโลกต่างเดินทางมาแต่งงานกัน ถึงแม้ว่าการแต่งงานจะฟังดูเป็นเรื่องง่าย แต่วิธีการจดทะเบียนสมรสต้องทำอะไรบ้าง ผมบุ๊กจาก Siam Legal จะมาคลายข้อสงสัยในวันนี้โดยการแบ่งปันรายละเอียดเกี่ยวกับการจดทะเบียนสมรสในประเทศไทย ทั้งหมดให้ฟังกันครับ ขั้นตอนแรกคือการทำสัญญาก่อนสมรส หรือ PrenuptialAgreement เอกสารนี้เป็นเอกสารที่คู่สมรสจะต้องลงนามก่อนที่จะแต่งงาน ส่วนเนื้อหาในข้อตกลงฉบับนี้จะประกอบไปด้วยรายละเอียดต่างๆ เช่น ทรัพย์สินของแต่ละฝ่ายที่จะได้รับการคุ้มครองหรือแบ่งส่วนกัน ในกรณีที่มีการหย่าร้างเกิดขึ้น เพื่อให้ขั้นตอนของการเซ็น PrenuptialAgreement เป็นไปอย่างราบรื่น คุณควรที่จะจ้างสำนักงานกฎหมาย หรือทนายความที่มีความเชี่ยวชาญด้านการจดทะเบียนสมรสโดยเฉพาะ เพราะนอกจากจะเป็นพยานระหว่างการลงนามให้ได้แล้ว ทนายความยังสามารถให้คำแนะนำในระหว่างการจดทะเบียนสมรสได้อีกด้วย หลังจากที่ทั้งสองฝ่ายได้รับการลงนามใน PrenuptialAgreement แล้ว เอกสารข้อตกลงตัวนี้จะถูกนำไปใช้อีกทีในวันที่จดทะเบียนสมรสตัวจริงนั่นเอง มาเข้าสู่ในส่วนของการจดทะเบียนสมรสกันบ้าง การจดทะเบียนสมรสนั้นสามารถทำได้ง่ายได้ เพียงไปที่สำนักงานเขตใกล้ที่อยู่อาศัยของคุณมากที่สุด ในระหว่างเวลา 8 โมงเช้าถึงบ่าย 3 โมง ส่วนเอกสารที่จำเป็นต้องนำมาเพื่อการจดทะเบียนสมรสจะแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับสถานะก่อนสมรสของคุณ อย่างเช่นสำหรับชาวต่างชาติ ถ้านี่เป็นการจดทะเบียนสมรสครั้งแรกของคุณ เพียงนำหนังสือเดินทางหรือพาสปอร์ตทั้งตัวจริงและสำเนาที่ถ่ายเอกสารมา และใบรับรองสถานะการเป็นโสดมาด้วย นอกจากนี้คุณจะต้องมีคำแถลงการทางกฎหมาย และสำเนาหนังสือเดินทางของคุณ ซึ่งรับรองโดยสถานทูตของประเทศที่ตนมีสัญชาติ และนำเสนอต่อกระทรวงการต่างประเทศ ส่วนใครที่เคยแต่งงานและจดทะเบียนสมรสมาก่อนแล้ว ต้องใช้เอกสารเพิ่มเติมเช่น ใบหย่า หรือถ้าคู่สมรสคนก่อนหน้าได้เสียชีวิตลง จะต้องใช้ใบมรณบัตรตัวจริงด้วย ค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมจะแตกต่างกันไปตามเอกสาร อย่างเช่น ค่าใช้จ่ายจากการรับรองเอกสารที่สถานทูต หรือค่าใช้จ่ายในการแปลเอกสาร ทั้งหมดนี้จึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมควรจ้างสำนักงานกฎหมาย หรือทนายความในการช่วยจดทะเบียนสมรส เพราะขั้นตอนตั้งแต่การจด PrenuptialAgreement ไปจนถึงการจดทะเบียนสมรสตัวจริง ๆ ที่สำนักงานเขตอาจจะยุ่งยากและทำให้เกิดความสับสนได้ หากใครมีคำถามเกี่ยวกับการแต่งงานในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นสัญชาติไหน สามารถติดต่อ Siam Legal ได้เลย เราเป็นบริษัทกฎหมายชั้นนำที่สามารถให้ความช่วยเหลือในการจดทะเบียนแต่งงานให้กับชาวต่างชาติในประเทศไทยได้ นอกจากนี้ทางเรายังมีทีมที่มีประสบการณ์ในการทำวีซ่า และเราดูแลลูกค้าของเราทุกคนอย่างใกล้ชิด ถ้าดูเสร็จแล้วชอบเนื้อหา อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe หรือถ้ามีข้อสงสัยเกี่ยวกับวีซ่าตัวไหน สามารถโทรเข้ามาขอรับคำปรึกษาจากทางเราได้เลย เบอร์โทรและเว็บไซต์อยู่ด้านล่าง description นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ